ครับวันเกิดเห็นไปเลี้ยงเด็ก
จริงๆวันเกิดพรุ่งนี้ครับสี่กันยาวันนี้สามกันยามีโอกาสแล้วว่างๆพอดีแล้วก็เราจองคิวน้องๆที่โรงเรียนสอนคนตะวันออกกรุงเทพน้องก็คิวเยอะนะ <laughs> น้องเข้ามาวันนี้ตอนเช้าเราก็เลยยศโพลเนนไปเลี้ยงเลี้ยงน้องๆตอนเช้าก็มีผม มีแฟนคลับทีมงานแล้วก็มีพี่ๆนักข่าวด้วยเล็กน้อยบางส่วนครับ
เมื่อเช้าบรรยากาศสนุกสนานอบอุ่น
เป็นการ
อบอุ่นครับอบอุ่นครับเพราะว่า ผมว่าเวลาในการทำบุญทำทานกันละครั้งเนี่ยผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุขก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสนุกสนานก็น้องๆกินข้าวแล้วก็ร้องเพลงให้กันมอบของขวัญกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
ทำเป็นประจำทุกปีใช่ไหมฮะ
อยากทำให้ให้ได้ทุกปีแต่ว่าถ้าเกิดมีบางปีปีไหนไม่ว่างไงก็ไม่ได้ไป
อืม
ให้ตัวเองและน้องๆได้ไหมคะแบบมอบ
ใช่ครับก็เป็นเป็นของขวัญของขวัญวันเกิดด้วยอะไรด้วย
แล้วตัวพี่จริงๆแล้วอยากจะได้อะไรพิเศษให้ตัวเองไหม
จริงๆมีความ เอ่อสิ่งที่พิเศษที่อยากได้ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกครับแค่ทำในทุกๆวันให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขนั่นเอง
ทำงานมาเหนื่อยๆอะไรก็มี
อ๋อไม่มีจ้ะไม่มี
อ่ะเห็นว่าแบบว่า แต่งแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ถ้าเกิดพ้นสี่กันยาปีห้าหกนี้ไปก็อายุยี่สิบแปดแล้วผมวางแผนไว้ว่า อายุสักสามสิบสาม สามสิบสี่ก็น่าจะแต่งแล้วไม่งั้นเดี๋ยวผมจะแก่เกินไป
อันนี้คิดเองหรือว่าเออมันถึงเวลา
หาคนแต่งได้หรือยังคะ
อะไร ผมคิดเองครับผมคิดเองแต่ก็ก็วางแผนชีวิตไปเล่นๆนะเนาะมันไม่ได้คงไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แต่งก็ได้ใครไม่รู้
เอออันนี้ครับเหมือนมันมีข่าวว่าเราจะลาวงการอะไรอย่างนี้เออ
ครับ ไม่ลาไม่ลาอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกไม่ลาวงการ
อาจจะแบบห้าปีแล้วอาจจะเฟดแล้วก็เริ่มแต่งงานมีครอบครัวหรือเปล่า
โอ้ผมว่าอีกห้าปีคืออนาคตมันไม่แน่ไม่นอนนะเราเราอาชีพบันเทิงแล้วก็เหมือนฟรีแลนซ์เราไม่รู้ว่าวันนี้โปรเจกต์นี้เสร็จปุ๊บโปรเจกต์หน้าเราจะมีงานอยู่หรือเปล่าแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ยังไงทุกๆงานที่เราได้รับเราก็ทำเต็มที่ครับ
เราโอกาสแต่งงานก่อนเราค่อยลาวงการตอนนั้นหรือเปล่า
ยังไงก็ได้จะแต่งก่อนก็ได้ทำงานจะบวชจะอะไรได้หมดเลยแล้วแต่อนาคต
ตอนนี้บวชแล้วมีอะไรอยากจะ ให้ใน
จริงๆเออเรา เราเราบวชมาครั้งนี้เราก็ได้ได้ความรู้เรื่องของการทำสมาธิเยอะ ผมจริงๆผมก็อยากจะเผยแพร่ สมาธิเนาะการปฏิบัติทำสมาธิอยากจะเผยแพร่ธรรมะส่วนเล็กๆน้อยๆที่ผมพอจะดูบ้างอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็จะสอดแทรกเข้าไป
ชวนแฟนคลับแฟนเพลงอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชวนแฟนคลับไปเพลแล้วก็จะชวนเขาทำบุญตักบาตรอยู่เสมอๆแล้วผมก็ ทำหนังสืออภัยทานร่วมกับสุดสัปดาห์เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเนี่ยก็ทำแจกเป็นทานด้วยเหมือนกัน
อืม
นี่ค่ะเมื่อกี้เห็นมอนถึงเรื่องแบบไม่ได้ผอมีกฎว่าน้องๆในค่ายห้ามมีแฟนเรา
แต่
ยังไงบ้าง
อ๋อ ความเห็นของผู้ใหญ่แล้วครับผมไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยใช่ใช่ใช่ก็เลยไม่รู้เหมือนกันไม่กล้าแสดงความคิดเห็นครับกลัวกลัวกลัว
แต่ว่ากังวลไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าโดนแบบว่าสั่งเป็นกฎเหล็กอะไรกันห้ามจริงๆอะไรเงี้ย
อะไรครับ อ๋อเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ไม่มีแฟน นั่นนั่นก็คือมีแฟนได้ใช่ไหมก็เป็นสิ่งที่ดีดีครับในชีวิตมนุษย์ของเราก็ต้องมีแฟนมีอะไรใช้เติมเต็มในการทำงานเติมเต็มในชีวิตด้วย
แสดงว่าถ้าพี่จะมีแฟนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผมมีก็ได้เฮฮาสบายสบาย
ห้าปีแต่งเนาะ
อีกห้าปีแต่งเลยซัดเลย
โอเคค่ะพี่ขอบคุณ
จ้า